สวัสดีค่ะยายหนู AK นะคะ วันนี้ยายหนูจะมาเล่าถึง ไปยังไงมายังไงถึงมาได้ผัวฝรั่ง ก็เป็นการเล่าจากประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว ที่ ชีวิตฉันอยู่อย่างไรในอเมริกา ก็คือมันเป็นประสบการณ์ที่มีทั้งดีและไม่ดี แต่งแล้วหย่า เจอแล้วก็เลิกอะไรแบบนี้ก็อยากจะให้คนที่ ไม่เคยมาอยู่อเมริกาได้เรียนรู้หรือคนที่กำลังจะมาอยู่ในอเมริกาหรืออยู่ในอเมริกาแล้วมันเป็นแค่เรื่องเล่าจากประสบการณ์ชีวิตจริง ก็ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ หรือกับใครๆที่คิดที่จะเดินสายฝอนะ ก็คือยายหนูก็เหมือนกับผู้หญิงหลายๆคนทั่วๆไปเนาะก็คือ การศึกษาไม่สูง แล้วก็ไม่ได้มีหน้าที่การงานที่มั่นคง พอดีช่วงนั้นไปเจอเศรษฐกิจฟองสบู่แตกยายหนูก็อายุประมาณ 41แล้วก็ มีลูกแล้ว3คนนะสามีก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ยายหนูซื้อบ้านเอาไว้หลังนึงเป็นอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรซึ่งเรามีภาระที่จะต้องผ่อนส่ง ตอนนั้นก็ไม่รู้คิดยังไงเกาะช้างเนี่ยกำลังบูมอัพยังไม่ค่อยมีอะไร ก็สะพายเป้เลย นุ่งกางเกงทหารลายพรางใส่เสื้อยืดสีเทา แล้วก็ใส่หมวกแก๊ปสะพายเป้นะลุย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 เลยชิวๆเพราะว่าสไตล์ยายหนูเป็นคน ทะมัดทะแมงแล้วก็ชอบลุยๆอยู่แล้วหน้าตาไม่แต่ง ก็ เดิน ตอนนั้นไปเริ่มต้นจากที่ถนนข้าวสาร ไปเดินเดินเดินดู เขาขายของดูนั่นดูนี่แล้วก็คิดไปในใจว่าเฮ้ยถ้าเราจะมาหาขายของแถวนี้มันจะ work ไหมมันจะอะไรไหม ก็รู้สึกว่ามันไม่ work หรอกเพราะว่ามันต้องมีเจ้าที่ ก็ ไปเห็นตามป้ายเขาจะเขียนเอาไว้ว่าไปเที่ยวที่นั่นไปเที่ยวที่นี่อะไรต่ออะไรยายหนูก็คิดว่า เราไม่ได้มีประสบการณ์การท่องเที่ยวในเมืองไทยเลยคือโตมาเนี่ยไม่เคยได้เที่ยวที่ไหน ก็ไม่กล้า ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเอามันใกล้ๆเนี่ยเกาะช้างนี่แหละ ลงที่ ตลาดของ จังหวัดตราด เป็นตลาดใหญ่มากมีของกินเยอะแยะ แล้วก็ไปจองโรงแรม นอนค้างคืนที่นั่นโรงแรมก็จะอยู่ในตลาดนั่นแหละ คืนนั้นยายหนูก็ออกมาหาของกินของกินเยอะจริงๆบอกยอมรับเลยจังหวัดตราดนี่ของกินเยอะมาก กินอาหารเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นไปนอน ตอนเช้าเราก็ลงมา มันก็จะมีรถสองแถวจอดอยู่ตรงหน้าตลาดนั่นแหละ บอกว่าไปแหลมงอบ ยายหนูก็บอกกับเขาว่าฉันจะข้ามไปเกาะช้างเขาบอกนี่แหละนี่แหละไปเลยแหลมงอบนี่แหละ ก็ขึ้นรถ จากแหลมงอบไอจาก ตราดที่ตลาดนั่นน่ะ ไปลงที่แหลมงอบ พอลงที่แหลมงอบเสร็จปุ๊บ เราก็จะต้องเดินไปที่สะพาน มันก็จะมีคนขายตั๋ว ขายตั๋ว เป็นเรือประมง เรือประมงขายตั๋วที่จะข้ามไปที่เกาะช้าง สมัยก่อนมันยังไม่มีเฟอร์รี่ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้น ก็ซื้อตั๋วนั่งเรือประมงไป <coughs> ข้ามไปที่เกาะช้าง และยายหนูก็เข้าไปติดต่อที่จินดาแล้วก็พักที่นั่นคืนหนึ่ง แล้วก็ช่วงที่ตื่นเช้ามายายหนูก็สะพายกระเป๋า ลงมาที่ชายทะเลข้ามมาที่ KC บังกะโลเนาะ ก็มาสวนกันกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาก็ทัก hi ถือขวดน้ำมายายหนูก็ say hi แต่เขาเนี่ยจะเดินออกมาอีกที่หนึ่งคนละบังกะโลกัน ก็ยายหนูก็เลย เดินผ่านลงมาที่ชายหาดเขาก็เดินตามลงมาเขาก็ทักทายพูดคุยถามนู่นถามนี่นิดๆหน่อยๆล่ะ How are you where you from อะไรประมาณอย่างนี้ แล้วยายหนูก็เดินไปทางขวามือ หันหน้าลงทะเลเนาะเดินมาทางขวามือ ไปจนสุดซอยก็จะไปเจอร้าน พี่เพน ก็เป็นร้าน สองชั้น ชั้นบนนี่ก็ทำเป็น terrace น่าพักมากเลย ข้างล่างเป็นครัว แล้วก็มีโต๊ะอยู่3-4โต๊ะเป็นโต๊ะไม้ไผ่ แล้วก็เข้าไปทักทายกับแก นั่งเล่นกันที่เปล แล้วก็ถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่ขายของ แกบอกไม่มีทุน แกมีลูกชายคนหนึ่ง ตอนนั้นลูกชายแก15-16เอง แกบอกไม่มีทุน ปกติมันก็มีคนมานั่งกินบ่อยๆแหละ แต่ว่า ทุนไม่มี ก็เลยบอกว่าพี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ ในการลงทุน แกก็บอกว่าประมาณสัก 3-4 พันก็พอ ซื้อเบียร์ซื้ออะไรมา เราก็เลยบอกโอเค ถ้างั้นเดี๋ยว พี่ให้ลูกชายไปซื้อเนาะ เอาตังไป แกก็บอกต้องไปซื้อที่ อะไรนะคลองพร้าวหรืออะไรนี่นะ สักที่หนึ่งมันเป็นตลาดนะเนาะ ลูกชายแกก็ไปซื้อสักพักลูกก็เข็นของลงมา <coughs> แล้วก็ซื้อมีน้ำแข็งมีเครื่องดื่มมีอะไรครบครันเลยก็แช่ในตู้ยายหนูก็เลยนั่งเล่นกับแกตรงนั้น อีตาคนที่ว่าเจอกัน ถือขวดน้ำลงมาวันนั้นน่ะ อันนี้เป็นวันที่สองละ เขาก็เข้ามาเขาก็คิดว่ายายหนูเนี่ยเป็นเจ้าของร้าน เข้ามานั่งคุยอะไร ทีนี้คนก็จะเข้ามากันเยอะ มีอยู่กลุ่มหนึ่งเป็นคนอังกฤษเป็นคนมาจาก UK แต่อีตาคนเนี้ย US ก็มานั่งคุยกันยายหนูก็คุยโอ้โหแบบรู้สึกเฮ้ยเหงาปากว่ะแล้วก็ได้คุยแบบว่าได้ใช้ภาษาเนาะก็ชอบ ยายหนูก็ชอบคุยอยู่แล้วก็คุยคุยคุยไปอีตาคนเนี้ยเขาก็ว่ายายหนูน่ะพูดมาก เขาว่า very talkative ยายหนูก็บอก it's not your own business เราก็เหมือนกับกัดกันนิดๆละไม่พอใจละ <coughs> เสร็จแล้ว วันรุ่งขึ้นก็มีคนมานั่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น เราก็เลยบอกกับพี่เพนว่าเราจะไป check out ออกจาก จินดาบังกะโล แล้วก็จะมาขอนอนที่เปลที่ร้านแกนี่แหละ แกก็บอกข้างบนพี่ก็มีนอนที่ terrace ก็ได้ แล้วก็ถัดไปข้างในก็เป็นห้องนอนของแก คือแกทำมาไว้บรรยากาศแบบโคตรโรแมนติกเลยชอบมากเลย ตอนนั้นชอบร้านพี่เพนมากๆ ไม่รู้ใครเป็นคนไอเดียทำให้แกเนาะก็ไม่ได้ถามแกหรอก แกว่าแกเคยมีแฟนแล้วก็เลิกกันแฟนฝรั่งเนี่ย แล้วแฟนฝรั่งคนนั้นก็ไปเอาผู้หญิงไทย ก็เหมือนกับว่า เนื้อหอม สาวๆก็ลุมแย่งเนาะฝรั่งไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็เลยทิ้งแก แกก็อยู่คนเดียวอยู่กับลูกชาย เราก็รู้สึกชอบใจตรงนั้น แกบอกไม่ใช่ของแกหรอก เราก็ทำยังไงว่าเราจึงจะได้มีที่มีทางอย่างแกบ้างอะไรอย่างนี้ ก็นั่งคิดไปเรื่อยเฉยวาดฝันเอาไว้ว่าอยากจะมีบังกะโล อยากจะทำที่พักสัก 4-5 ห้อง ริมทะเลแบบนี้ทางข้างหลังร้านแกเนาะแล้วก็เปิดร้านขายอาหารขายเครื่องดื่มแบบนี้เนี่ยแล้วก็มีคนมานั่งเราก็ มีความสุข enjoy ไป แล้วก็บริการโทรศัพท์มือถือไปด้วย เพราะว่ายายหนูทำเกี่ยวกับ บริการโทรศัพท์มือถือระหว่างประเทศอยู่ โดยใช้ โทรศัพท์มือถือสมัยก่อนมันยังไม่มีระบบอะไรมากมายเหมือนสมัยนี้เนาะสมัยก่อนนี้จะเป็นโนเกีย มี 800 ระบบ 800 ระบบ 900 แล้วก็ระบบ GSM GSM เนี่ยของยายหนูเป็นโนเกีย แล้วก็โมโตโรล่า800 เป็นโมโตโรล่าแบบเปิดฝา แล้วก็มีอีกอันเป็นแบบกดปุ่มธรรมดา ไม่มีฝาเปิดปิด ก็มี 3 ระบบ ซึ่งสัญญาณแล้วแต่สัญญาณอันไหนมันไม่ค่อยดีเราก็ใช้อีกอันนึงแต่ GSM เนี่ยจะดีที่สุดแล้วก็แพงสุด <coughs> แต่ในยายหนูก็คิดว่าถ้าเราทำธุรกิจแบบนี้มันก็ท่าจะเข้าท่าเนอะแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยไปหลายๆอย่าง แล้วเราก็ได้ relax ได้พักผ่อนอยู่ชายทะเลด้วย เสร็จแล้ว พอวันรุ่งขึ้นนะผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาแล้วก็เห็นยายหนูนอนอยู่ที่เปก็ถามว่าเอา you ไม่ได้พักที่นู่นแล้วเหรออะไรเงี้ยยายหนูก็บอกว่าเปล่าเอาแล้ว you ไม่ใช่ you เป็นเจ้าของร้านนี่เหรอบอกไม่ใช่ ก็เลยเล่าให้แกฟังก็คุยกัน แล้วก็บอกว่าฉันไม่พักแล้วที่จินดาเนี่ย เพราะว่า ชอบที่นี่แล้วอยากจะอยู่หลายคืน ซึ่งมันผ่านมาแล้ว 3-4 คืนนะ ก็เลย check out มาแล้วก็มานอนฟรีที่ร้านพี่เพนแต่ยายหนูเนี่ยไปใช้ห้องน้ำของ KC ก็ยายหนูก็ขอเขาใช้เขาบอกใช้ได้พี่น้ำเนี่ยเขาจะสูบ จากบ่อขึ้นมาเป็นน้ำปั๊ม แล้วก็จะทำลานเทปูนเอาไว้ให้เราซักผงซักผ้าอะไร ก็เข้าห้องน้ำ เด็กๆเขาก็น่ารักจะมีน้องอยู่คนหนึ่งที่รู้สึกเหมือนจะเป็นผู้จัดการหรืออะไรคอยดูแลคอยคุมพนักงานอีกทีหนึ่งอะเนาะก็จะอยู่ตรงนั้น ยายหนูก็เลย ขอเช่าเขาห้องหนึ่ง เช่าที่ TKC นะคือชอบบรรยากาศแล้วก็เกรงใจที่เราต้องไปใช้น้ำเขาฟรี ไฟฟ้าไม่มีตอนนั้น ยายหนูก็ใช้ ไฟฉายนี่เราจะต้องมีติดกระเป๋าเอาไว้เวลาเราในเป้เรานะ ฝรั่งคนที่ว่าถือขวดน้ำเนี่ยก็มานั่งคุยกับยายหนูแล้วก็บอกว่า เนี่ยเธอมีแผนการที่จะไปเที่ยวไหนต่อ เพราะยายหนูตอนนั้นอยู่ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแหละ ก็ เขาก็บอกว่าเขาอยากจะไปเที่ยวเขมร เราจะไปกับเขาไหม ยายหนูก็บอกดีเหมือนกันนะฉันมีพาสปอร์ตฉันสามารถไปได้ และฉันก็ยังไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศแบบเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้าน เธอจะไปเมื่อไหร่ล่ะเขาบอกเขาจะเดินทางพรุ่งนี้ ยายหนูก็บอกว่า แต่เงินฉันนะไม่เงินฉันมีน้อยนะ แล้วเราจะกินจะอยู่อะไรกันยังไงจะแชร์กันยังไง เขาก็บอกว่าก็แชร์ครึ่งครึ่ง ยายหนูก็โอเคตกลงแชร์หารกันคนละครึ่งแต่ว่าเราไม่มีอะไรกันแต่เราไปเที่ยวด้วยกัน ประหยัดค่าท่องเที่ยวส่วนใหญ่ backpack เนี่ยจะเป็นแบบนี้ไปเจอเอาข้างหน้าไปหาคู่เอาข้างหน้าแล้วก็แชร์กันบางคนก็มีอะไรกันคบกันเป็นแฟนบางคนมันก็ไม่มีอะไรกันอันเนี้ยฝรั่งเขาก็จะ เขาเรียกว่าให้เกียรติอะถ้าอยู่ไม่ยอมฉันก็ไม่เอาเขาไม่ขืนใจไม่บังคับเพราะว่าชีวิตนี่เกิดมาต้องมีความสุขนะไม่มีความสุขอย่าทำทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็อย่าทำ เราก็เลยตัดสินใจขึ้นรถสองแถวกันไปแล้วก็ไปลงที่ตราดที่ตัวจังหวัดตราดนะแล้วก็ต่อรถไปเข้าทาง เขาเรียกอะไรนะหาดเล็กเหรอยายหนูก็เรียกไม่เป็นรถจำไม่ได้คือจำไม่ได้ละ ก็ไปเข้าทางนู้นเข้าทางชายแดนทางนั้น ก็เป็นด่านเล็กๆตอนนั้นนะเป็นด่านเล็กๆแล้วก็มีร้านค้าที่ตรงข้างๆป้อมเนี่ย เขาก็จะขายพวกพริกไทยพวกอะไรแต่พริกไทยขายเยอะมาก แล้วก็เขาก็ถามยายหนูว่ามีวีซ่าไหมยายหนูบอกไม่มีเขาบอกต้องขอวีซ่าก่อนนะเอาแล้วจะทำยังไงเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปทำให้ เขาขอรู้สึกจะขอ500 บาท ยายหนูก็ให้เขาไปก็เอาเขาก็เอาไปทำข้ามฝั่งไปให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาพาสปอร์ตกลับมาให้ก็ยืนรอนะแป๊บเดียว พอได้เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านด่านเข้าไปข้างในนั้นมันก็จะมีรถ มอเตอร์ไซค์พาเราไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปขึ้นเรือเนี่ยข้ามแม่น้ำ ไปอีกฟากหนึ่งแล้วเราก็ไปพักที่บังกะโลที่ฝั่งนู้น นะแล้วก็แลกสตังค์ไปที่ตลาดโอ้โหสตังค์เขานี่ปึกเบ้อเร่อเลย ไปในตลาดแล้วก็ค้างที่นั่นคืนนึงบังกะโลที่นู่นจะเรียกเขาจะเรียกเป็นอะไรล่ะ B&B เป็นบ้านคนนี่แหละแต่เอาให้คนพักเอาให้คนเช่า กันห้องให้อยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เจ้าของบังกะโลนั้นเขาก็ถามยายหนูว่าเป็นคนไทยเหรอยายหนูก็บอกใช่ เขาก็ พาไปรู้จัก ฝรั่งอีกคนหนึ่งที่มีผู้หญิงเป็นเขมรคนเนี้ยเขาเป็นอเมริกัน ไอฝรั่งที่ยายหนูไปด้วยเนี่ยก็อยากจะไปคุยไงก็เลยไปนั่งคุยกันกับฝรั่งคนนั้นพอวันรุ่งขึ้นมา เราก็นั่งเรือ เรือเนี่ยจะคล้ายๆจรวดเป็นยาวๆเป็นคล้ายๆหุ่นคล้ายๆเครื่องบินน่ะ ยายหนูก็ยังว่าเฮ้ยเรือมันแปลกดีเนาะในเมืองไทยไม่มี ก็ล่องไปในแม่น้ำ นั่งเรือไปพอไปถึงที่ปลายทางแล้วมันไปติดโคลนอ่ะติดโคลนติดเลนน้ำมันลงเนาะ มันก็จะมีเรือพายเรือแจวเนี่ยแล้วก็มีเก้าอี้หวายตั้งอยู่ พายออกมารับคือเขาค้ำถ่อ เหมือนมาติดขี้เลนอ่ะค้ำถ่อมาที่เรือใหญ่นี่ นะแล้วก็ให้เราเนี่ยขึ้นไป แล้วเขาก็ค้ำถ่อไปจนถึงฝั่ง พอถึงฝั่งเสร็จปุ๊บก็ให้เรานั่งมอเตอร์ไซค์อีก อันเนี้ยเราไปที่อังควัดละ พาเราไปที่อังควัด ก็ต่อที่หนูสับสนแล้วล่ะเพราะว่าการเดินทางมันรู้สึกมันหลายทอดหลายต่อน่ะมันต้องไปที่พนมเปญอีกนะ ต้องไปขึ้นสองแถวไปที่ท่ารถพนมเปญแล้วก็ไปต่อ รถมาที่ ท่าเรืออะไรอย่างเงี้ยคือจำไม่ค่อยได้ละสับสนแล้วล่ะ ก็เอาเป็นว่านี่แหละไปตรงเนี้ยก็ไปนอน ที่บังกะโลแล้วก็ไปเที่ยวที่แองควัด พอไปถึงที่นั่นเนี่ยบังกะโลอันเนี้ย ก็จะมีน้องคนหนึ่งเขาเป็นแม่ครัว เขาพูดไทยได้ เขาตัวเล็กๆเขาบอกเขาเคยไปทำงานที่จังหวัดตราดมาเขาเป็นแม่ครัว ยายหนูก็ถามเขาว่าแล้วอยู่ทำกับข้าวไทยอะไรเป็นไหมเขาบอกไม่เป็น ยายหนูก็เลยเข้าไปในครัวครัวเขาเป็นเตาถ่านนะใช้ฟืนแหย่เข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็ทำกับข้าวออกมาให้ฝรั่ง ยายหนูก็เข้าไปในครัวเสร็จไปเห็น เขามีอาหาร เหมือนกับเครื่องปรุงคล้ายๆอาหารไทยเรานี่แหละ ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวยายหนูจะผัดผักบุ้ง แล้วก็ผัดไทยจานหนึ่งเอามาให้ไอ้ฝรั่งที่มาด้วยกันเนี่ย ให้ฝรั่งคนนี้กิน พอผัดออกมา ฝรั่งโต๊ะข้างๆเขาคิดว่ายายหนูเนี่ยเป็นแม่ครัวเขาบอกว่าเขาก็ชะเง้อมองนะคงจะได้กลิ่นหอมอ่ะ เขาบอกฉันจะเอาแบบนี้จะเอาแบบนี้ เอาผัดไทยด้วยแล้วก็จะเอาผัดผักบุ้งด้วย ยายหนูก็บอกว่าผักบุ้งมันหมดแล้วเนาะแล้วฉันก็ไม่ใช่เจ้าของร้านก็โอ้โอ้ sorry ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยายหนูก็เลยกลับเข้าไปหลังร้านอีกบอกให้เขาเนี่ยเอาผักบุ้งอันเนี้ย บอกให้ลูกค้าให้ลูกค้าแขกที่ว่าอยากกินผักบุ้งเนี่ยเอาให้เขาไปแล้วยายหนูไปหลังร้านแล้วก็ไปบอกกับแม่ครัวว่า ให้ มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปซื้อผักบุ้งมาได้ไหม เดี๋ยวจะทำผัดขายให้ เขาก็ให้มอเตอร์ไซค์ไปซื้อมา ไปซื้อผักบุ้งมายายหนูก็ผัดออกมาสรุปว่าขายดี ฝรั่งก็ชอบผัดไทยฝรั่งก็ชอบผัดผักบุ้งไฟแดงอะไรเงี้ยเพราะพวกฝรั่งก็จะชอบกินผักแล้วก็พวก backpack เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น vegetable ก็คือเป็นพวกมังสวิรัติไม่กินเนื้อสัตว์จะชอบกินพวกผัก มื้อนั้นยายหนูก็ได้กินฟรีเพราะว่าเจ้าของร้านเขา ประทับใจที่ยายหนูไปช่วยเขา ผัดเอาออกมาขายเขาขายได้หลายจานเลยนะ แล้วไอ้ฝรั่งที่ไปด้วยกันเนี่ยเขาก็ประทับใจยายหนู ประทับใจตรงที่ผู้หญิงคนนี้ มีเสน่ห์หลายอย่างเสน่ห์ดึงดูดใจเขาอะนะ เราก็ไปเที่ยวที่แองโกวัดกันนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปคนละคัน จบทริปนี้เราก็ไปเที่ยวอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งแล้วก็ นั่งรถกลับมาออกที่ทาง ปอยแปดพนมเปญไม่ใช่ใช่ไหมเขาเรียกปอยแปดใช่ไหมมาออกปอยแปดอรัญญประเทศใช่ มาออกตรงนี้ซึ่งระยะทาง นั่งสองแถวมานะไกลมากเลยนะเหมือนกับ เรานั่งผ่านทุ่งนาบ้านเราอะแล้วก็มีคลองส่งน้ำอะประมาณนั้นเลยขับเลียบคลองส่งน้ำมาตลอดจนมาถึงพนมเปญ เราก็กลับเข้ามาทางไทยแล้วเราก็เขาก็มีรถ ตู้ มารออยู่มีท่ารถตู้ก็บอกว่าจะไป ตรงไหนตรงไหนส่วนใหญ่มันก็จะไปที่ไอ้ถนนข้าวสารนะ นี่ยายหนูก็บอกกับเขาว่ายายหนูขอแยก ยายหนูจะไปนครสวรรค์ ก็จะต้อง แบบต่อรถน่ะ ต้องมีต่อรถไปทางลพบุรีไปทางอะไรแบบนี้ลงตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ต่อรถเราเอง ฝรั่งคนนี้ก็บอกว่าฉันขอตามอยู่ไปได้ไหมฉันอยากจะไปเที่ยวบ้านอยู่ เราก็บอกเฮ้ยจะดีเหรอ ช่วงระหว่างที่รอรถนั่นนะยายหนูก็เลยโทรไปถามทางบ้านไปถามพี่ชายว่า จะพาฝรั่งมาเที่ยวบ้านเนี่ยได้ไหมเพราะว่าเราก็รู้อยู่นะว่าไอการที่จะพาฝรั่งมาเที่ยวบ้านเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยเขาจะต้องมองเราเป็นผู้หญิงไม่ดีเป็นผู้หญิงบาร์เป็นอะไรแบบนี้ พี่ชายก็เลยบอกว่ามันก็ดีกว่ามึงพาผู้ชายไทยมาบ้านก็แล้วกันเพราะว่า เราก็รู้อยู่นะว่าอนาคตมัน ไม่เหมือนกัน ในเมื่อพี่ชายเขาคนทางบ้านเขาเปิดไฟเขียวยายหนูก็เลยพา ตกลงพาเขามาที่บ้าน ก็มาพักที่บ้านจัดสรรของยายหนูนี่แหละ แต่ก็เราก็มี3ห้องนอนเนาะตอนนั้น2ห้องนอนยายหนูยังไม่ได้ต่อ มี2ห้องนอนก็ให้เขานอนห้องโถงให้เขานอนข้างนอกเพราะยายหนูมีลูกมีแม่อยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นก็ไปส่งเขาที่ถนนข้าวสาร เขาก็บอกสารภาพว่าเขารักเรา เขารักเรา แล้วก็เขาก็เห็นว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ ก็คือวางตัวเราตอนช่วงที่เราพักอยู่ด้วยกันในเกสต์เฮาส์เนี่ย ยายหนูจะให้เขาอาบน้ำก่อน นะอาบน้ำเสร็จแล้วเขาก็ออกมาข้างนอกแล้วยายหนูก็ล็อกห้องแล้วตัวเองก็อาบน้ำตอนกลางคืนเนี่ยยายหนูจะชอบนุ่งกางเกงยีนชอบนุ่งกางเกงทหารพรางลายพรางอะไรเงี้ยแล้วก็นุ่งกางเกงนอนใส่เสื้อนอน ก็เราก็นอนเตียงเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเอาหมอนกั้นก็ไม่มีอะไรกันก็คือเราไม่ได้ยอมเขา แต่ว่า เขาก็แอบหลงรักเรา แล้วเสร็จแล้ว เขาก็สารภาพว่าเขารักเรานะเขาสนใจเราเราเนี่ยมีเสน่ห์ดึงดูดใจเขาอะไรแบบนี้ เราก็โอเค แล้วก็คืนนั้นก็ไปส่งเขาที่ถนนข้าวสาร ส่งเขาขึ้นรถแล้วมาที่ถนนข้าวสารก็มานอนค้าง โรงแรมคืนนึงนะแล้วคืนนั้นก็มีอะไรกัน มีอะไรกันเสร็จโอ้โหทีนี้รักมาก กลับไป 阿拉สก้าได้แค่27วัน รีบเอาหอบเอกสารกลับมาเลย บอกว่าจะมาขอเราแต่งงาน แล้วก็จะเอาเราไปอยู่อเมริกาด้วย ตอนนั้นเราก็คุยตกลงกันนะว่าถ้าสมมุติเธอเอาฉันไปอยู่อเมริกาเนี่ย ฉันจะไปทำงานนะฉันจะไม่แบมือขอเงินอยู่นะ ฉันต้องการทำงานเพราะฉันผ่อนบ้านเขาก็ตกลงโอเค ยูสามารถที่จะมางานที่เนี่ยมีให้ยูทำอะไรต่ออะไร เราก็สัญญากับตรงนี้เรียบร้อย ก็เลยพากันไปจดทะเบียนสมรสที่เขตพระโขนง จดทะเบียนสมรสเสร็จเขาก็หอบเอกสารนะกลับไปก็ไปยื่นเรื่องขอวีซ่าถาวร ให้กับยายหนูเนาะ ก็ยายหนูรออยู่11เดือนนะถึงจะได้วีซ่าถึงจะเรียกสัมภาษณ์แต่ช่วงระหว่างที่รอเนี่ยเขาก็จะบินมาหาบินมาแล้วก็มาเมามาอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ไลน์มันออกยายหนูก็เอาแต่งงานไปแล้วทำยังไงดีวะ ไลน์ออกแบบนี้ให้มาพักที่บ้านก็หนีออกไปเที่ยวตลาดไปเมาไปกินเหล้ากับคนนั้นคนนี้แล้วก็มาบอกเนี่ยอัชรานี่เมียฉันคือเหมือนภูมิอกภูมิใจมากเอาไปอวดคุยกับชาวบ้านแล้วพวกคนในตลาดอ่ะ พอเมาเสร็จแล้วก็ไปนอนหลับตรงนั้นคนในตลาดเขาก็โทรมาบอกบางทีก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาบอกว่าเนี่ยเห็น แฟนไปนอนอยู่ที่ตลาดนะไปเมาอยู่ตรงนู้นตรงนี้แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ช่วงหนึ่งที่เขามาหาเขาบินมาหาสี่หน ไปโดนเด็กที่ร้านพิมพ์ดีด สอนโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดน่ะที่ตลาดตะคลีน่ะตลาดสีเทพเนี่ย โดนเขาตีมา เลือดอาบมาเลยกลับมายายหนูก็ถามมันเป็นอะไรยังไงบอกแค่เข้าไปไปบอกกับเขาว่าฉันกลับบ้านไม่ถูกฉันขอโทรศัพท์หาอยู่แล้วเขาก็ไม่ยอมให้ฉันโทรฉันก็เดินเข้าไปพอฉันเดินเข้าไปในร้านเขาก็ตีฉันเลย เลยบอกนี่แหละสื่อสารกันผิดฝรั่งแค่ขอโทรศัพท์แต่ว่าไม่ให้เนาะ ก็ เลยโทรไปถาม เจ้าของร้านเขาว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมถึงต้องถึงขนาดกับลงมือตบตีฝรั่ง เขาก็เลยบอกว่าเขาเข้าใจผิดคิดว่าฝรั่งจะเข้าไปทำร้ายเด็กๆ เพราะว่าฝรั่งบอกว่าจะขอใช้โทรศัพท์เนี่ยเขาฟังก็ไม่รู้เรื่องแล้วฝรั่งก็ปรี่เข้าไปเขาก็เลยตี ก็เป็น เขาเรียกเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่ค่อยจะประทับใจเท่าไหร่กับฝรั่งคนนี้ และยายหนูก็ขอเลิก เขาก็บอกว่า เขาจะขอ ให้โอกาสเขาได้แก้ตัวปรับตัวเป็นคนดี เขาจะเลิก เพราะว่าที่เขาดื่มเนี่ยเพราะเขาดีใจเขาอยู่ที่นู่นเขาไม่ได้ดื่ม นานๆเขาจะได้มาดื่มทีนึง เวลาเขากลับไป阿拉斯ก้าเขาไม่ได้ดื่มเลย เขาต้องทำงาน พอเขามาตรงนี้เหมือนเขาได้พักผ่อนเขาเป็นอิสระงานไม่ต้องทำเขาก็เลยไม่ต้องกังวล เขาไม่ใช่ alcoholic ดูซิเขาดื่มไปนิดเดียวเขาก็เมาแล้วอะไรแบบนี้ยายหนูก็อ้าวเชื่อก็ยอมเขา ครั้งล่าสุด เขาบินมาตอนที่วันที่ยายหนูสัมภาษณ์พอดี เขาบอกเขาก็ได้รับหนังสือจาก ทางรัฐบาลทางหน่วยงานเหมือนกันว่ายายหนูเนี่ยจะได้สัมภาษณ์เมื่อนั้นเมื่อนี่เขาก็เลยรีบบินมา พอบินมาก็ยายหนูสัมภาษณ์เสร็จได้รับวีซ่าอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาบินกลับยายหนูก็บอกอ้าวทำไมไม่รอบินกลับพร้อมกันเหรอเขาก็บอกเขาต้องรีบกลับไปทำงาน ยายหนูก็ไม่รู้ว่าเขาอะไรยังไง สรุปแล้ว ก็ไม่ได้กล้าถามขอเขาด้วยนะค่าตั๋วเครื่องบินค่าอะไรยังไงด้วยก็ไม่ได้ถามเขา ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาไม่มีเงิน เราก็อ่ะโอเค พอเขาบินกลับไปเสร็จติดต่อเขาไปแล้วก็บอกว่าฉันจะซื้อตั๋วแล้วนะ เขาบอกว่าเขาไม่มีเงิน ให้เราเนี่ยขายทองไปก่อนยายหนูมีทองอยู่ตอนนั้นแล้วก็ ขอยืมหลานสาวด้วยยายหนูขอยืมทองหลานสาว หลานสาวขายทองให้เลยนะ พอวีซ่าออกมาเสร็จปุ๊บ ยายหนูก็จะเอาเงินที่ไหนซื้อตั๋วเครื่องบินไปล่ะ พอดีหลานสาวยายหนูเนี่ยก็เหมือนลูกล่ะ ก็เลยบอกเอานะหนูเอาทองเนี่ยไปขายจะได้เอาเงินซื้อตั๋วเครื่องบินบินไป ก็ยายหนูก็บินมาพอบินมาถึงที่阿拉斯ก้าก็มีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้ชีวิตต้องเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราไปดู EP 2 กันเนาะว่า ฝรั่งคนนี้เป็นยังไงและชีวิตของยายหนูจะดำเนินไปอย่างไร